เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์สักนิดนึงนั่นก็คือช็อกโกแลตฮิลล์นั่นเองนะคะหรือที่เรียกว่าเนินเขาช็อกโกแลตนะคะเนินเขาช็อกโกแลตเนี่ยเป็นการก่อตัวทางธรณีวิทยานะคะที่ตั้งอยู่ที่เกาะโบฮอลของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีเนินเขาเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมมีอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกนะคะแต่ละที่เนี่ยก็คือเนินเขาเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะขนาดนี้นะคะแต่บางทีเขาประมาณกันว่าอาจจะไม่ใช่ หนึ่งพันสองร้อย หรอกแต่เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ลูกต่างหากนะคะซึ่งจะกระจายไปบนพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางกิโลเมตรนะคะโดยเนินเขาดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมจะปกคลุมไปด้วยหญ้าสีเขียวนะซึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลในช่วงฤดูแล้งนะคะคล้ายกับช็อกโกแลตก็เลยเป็นที่มาของชื่อเนินเขานี้นั่นเองนะคะช็อกโกแลตฮิลล์นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเกาะโบฮอลนะคะซึ่งก็จะปรากฏอยู่ในธงประจำชาติเออประจำจังหวัดของที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นตราประทับนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะนอกจากนี้ยังอยู่ในรายชื่อของสถานที่ท่องเที่ยวของสำนักงานการท่องเที่ยวฟิลิปปินส์ด้วยนะคะโดยทางฟิลิปปินส์เนี่ยได้ประกาศให้สถานที่แห่งนี้คืออนุสรณ์สถานทางธรณีวิทยาแห่งชาติแห่งที่สามของประเทศนะคะแล้วก็ยังถูกเสนอให้อยู่ในรายการมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะคะลักษณะของเนินเขาที่นี่นะคะจะเป็นหินปูนทรงกรวยค่ะหินปูนเหล่านี้ประกอบด้วยฟอสซิลปะการังแล้วก็หอยสาหร่ายมากมายเลยทีเดียวโดยว่ากันว่าเนินเขานี้เนี่ย ถูกก่อตัวเมื่อหลายปีก่อนนะคะเป็นการยกตัวของปะการังแล้วก็การกัดเซาะของน้ำฝนนะคะนอกจากเรื่องของความมหัศจรรย์แล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีตำนานเล่าขานอีกด้วยเขาบอกว่าตำนานเนี่ยก็คือยักษ์สองตนที่อาศัยอยู่ตอนเหนือและก็ตอนใต้เนี่ยวันหนึ่งมีฝนตกพื้นดินกลายเป็นโคลนนะคะก็เกิดการเผชิญหน้าของทั้งสองตนนะคะยักษ์ทางเหนือก็เลยขว้างปลาโคลนนะคะขว้างปลาไปขว้างปลากันมาเสร็จแล้วก็จบด้วยการชกต่อยแล้วก็เกิดเป็นการเสียชีวิตของยักษ์ทั้งสองตนนะคะเสร็จแล้วพอยักษ์ทั้งสองตนตายไปแล้วเนี่ยก็เลยเหลือเพียงแค่เนินเขาพวกนี้นะคะซึ่งตำนานนี้เนี่ยถือว่าเป็นตำนานที่เป็นตำนานการสร้างวิสายันก่อนอาณานิคมขนาดใหญ่ในหมู่เกาะฟิลิปปินส์ด้วยนะคะและด้วยความสวยงามและมีคุณค่าของที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมทำให้คณะกรรมการวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยาแห่งชาติก็ได้ประกาศให้ช็อกโกแลตฮิลล์ที่นี่เนี่ยนะคะเป็นอนุสรณ์สถานทางธรณีวิทยาแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พศ สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อเป็นการยกย่องความพิเศษของที่นี่นะคะ ทั้งคุณลักษณะแล้วก็ความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงเป็นเอกลักษณ์ของที่เกาะโบฮอลด้วย ด้วยเหตุนี้นะคะ ที่นี่ก็เลยกลายเป็นพื้นที่คุ้มครองนะคะของประเทศนะคะ เพื่อที่จะปกป้องความสวยงามนะคะ แล้วก็ความงดงามทางธรรมชาติ และเพื่อเป็นการเป็นนกลไกในการยับยั้งการแสดงผลประโยชน์ที่มิชอบอีกด้วยนะคะ ภายใต้การดูแลของกระทรวงสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติค่ะ